กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
พวกเราตำบลศรีอ่างอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกสู้
สุดยอดกศนแกดำจังหวัดมหาสารคาม
อยากจะบอกว่าทางฝั่งผมนะครับนครนายกสีสันสดใสมาก ทำอะไรกันที่ไหนน้องฟาง
จบม หก แล้วค่ะ
จบม หก แล้วนะลูก
ค่ะ
เอ็นทานไหม
ไม่เอ็นทาน
ไม่เอ็นทานนะ
อ่ะแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
เป็นนักร้องงานเลี้ยงค่ะ
อ่าคือประกอบอาชีพไปเลย
เรียนต่อปีหน้าค่ะ
ปีหน้าเดี๋ยวค่อยต่อได้นะครับ
เรียนอยู่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่นครับ
จบมาเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ครับนักวิชาการสาธารณสุขครับ
น้องแก้วล่ะคะอายุเท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด
มหก
มหกค่ะ
มหกนะจะเอ็นทานไหม
เอ็น
เอ็นทานใช่อยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
ครูค่ะ
ไอ้นี่อยากเป็นครู
โอเคนั่นคือนครนายกนะฮะ
นครนายกฮะ
พี่ดูของผมฮะฝรั่งมาเลยฮะ
นี่นี่น้องแอน
ยังเรียนอยู่หรือเปล่าคะ
เรียนไหม
อยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
บอกคุณครูว่ามันเป็นวิกค่ะเดี๋ยวพอไปโรงเรียนจะผมดำแล้วค่ะบอกไป
เดี๋ยวจะผมสีเข้มขึ้นกว่านี้นิดนึงค่ะ
ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะคุณครูนั่งหน้าลอยอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่นะคะถือป้ายนะคะดูสิคะชื่อเล่นชื่อเจนค่ะ
ชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อประสงค์
น้องพบล่ะครับโอ้โหหน้าหล่อเนี่ยพี่ดูดิ ทำงานแล้วหรือเรียนอยู่ครับ
เรียนมนุษย์อิงครับ
มนุษยศาสตร์เอกอังกฤษครับ
ปีอะไรแล้วครับ
ปีสี่แล้วครับ
จะจบแล้ว
นี่คนนี้ คนนี้วันนี้ถ่ายรายการช้ามากเพราะน้องคนนี้มา
ทำไม
โอเอ อายุเท่าไหร่
สิบห้าค่ะ
สิบห้าเท่านั้นเองตัวได้ขนาดนี้แล้ว นะอ่ะโอเค
โอเคคนสุดท้าย
เป็นป้ายครับท่านผู้ชมครับเริ่มตอนแรกครับพัดลมมิราพานาโซนิกสโนเกิร์สควาเลนเซรั่มครีมแอทแทกอีซี่ควิกนะฮะแฟมิลี่กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีไฮเตอร์ออกซี่อาโมจินเยลและสุดท้ายครับแชมพูสมุนไพรเทียร่า
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater เซเว่น อีเลฟเว่น ผ้าอนามัยลอรีเอะ บีควิก แว่นท็อปเจริญ โรซาพร้อม ยาแก้ไอเฟรเมกและเป๊ปซี่ครับ
battle คู่ที่หนึ่งทีมนครนายกเลือกป้ายพานาโซนิกเจอน้องแฮนทีมมหาสารคามเลือกป้ายบีควิกเจอน้องแก้วในเพลงบ้าดารา
บ้าดารา
โบเขาจะเต้นๆหน่อยนะโบจะเต้นเขาก็เคยมาออกแบบเรานี่แหละ
แล้วป๋าเขาเห็นไง เอาไปปั้น
เจ จี เอ็ม เจ จี เอ็ม
ใช่
พร้อมนะบ้าดาราเชิญครับ
หนูบ้าดาลาแล้วทำไมอะมันผิดตรงไหนไม่เดือดร้อนใครที่โดนใจอะไรแบบนี้ชอบคนหล่อๆดาราหนุ่มๆหน้าตาดีๆฝันว่าชีวิตนี้ อยากมี boyfriend เป็นดารา กลางวันอ่าน magazine ส่วนกลางคืน follow ไอ จี เห็นรูปไม่ได้เลยพี่ต้อง save เก็บเอาไว้ดูตอนอื่น ต้องยิ้มต้องสบตากับรูปราก่อนนอนทุกคืนตักต้นดื่นดื่นนอนหลับทุกคืนก็เก็บมาฝัน อ่ะพี่พอสลันลับไปชนกันกับพี่ณเดชน์จนหน้าแบบแฟนแฟนจะมาย่างแดดตัวตัวกับหนูไปอุ้ยพี่อนันดาก็มาเปิดใจว่า I love you ตัดใจจริงๆเลยหนูป้องต้องไม่รู้หนูจะรักใคร หนูบ้าดาลาแล้วทำไมอะมันผิดตรงไหนไม่เดือดร้อนใครเธอโดนใจอะไรแบบนี้ชอบคนหล่อๆดาราหนุ่มๆหน้าตาดีๆฝันว่าชีวิตนี้ หนูบ้าดาราทำไมอะมันผิดตรงไหนไม่เดือดร้อนใครที่โดนใจอะไรแบบนี้ชอบคนหล่อๆดาราหนุ่มหน้าตาดีๆฝันหมดชีวิตนี้ อยากมี boyfriend เป็นดารา
น้องก็ได้ทำการโชว์ยิมนาสติกลีลา คุณเห็นแล้วลอยไหม
ที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุครับคุณดูครับ
ตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะครับตรงเป๊ะถือว่าใช้ได้ส่วนน้องแก้วของผมหมุนไปควงไปควงไปเหมือนลูกข่าง มาดูว่ากรรมการจะพอใจนครนายกหรือมหาสารคาม จะอยู่ที่ฝั่งไหน
เพลงบ้าดาราเนี่ยเป็นเป็นเพลงของผู้หญิงกากันซึ่งแฮนทำได้ดีมากค่ะ
ตอนจบนะโอ้โหผมบอกเลยนะท่านี้เนี่ย คนเล่นกีฬาเนี่ยฮะถ้าไม่ไม่เคยทำไม่ได้นะนักกีฬา
เล่นยิม
ฟุตบอลเนี่ย
คุณเล่นยิมหรืออะไร
บัลเล่ค่ะ
อ่าต้อง
อะไรนะเรียนบัลเล่
โอ้
เรียนบัลเล่
ใช่เลย
จริงๆน้องแก้วทำได้ดีมาก มากๆด้วยนะครับเพียงแต่ว่าน้องแฮนเนี่ยเขาทำได้ดีมากกว่าแค่นั้นเองถือว่าเป็น A บวกเขาพริ้วมาก
น้องแก้วอ่ะร้องชัดถ้อยชัดคำแต่ว่าจริตยังไม่ถึง ครับส่วนน้องแฮนเนี่ยถึงทุกอย่างเลย
เขารู้ดีเนี่ยเขา produce อ่ะ produce เพราะฉะนั้นห้าคะแนนแรกเป็นของจังหวัดมหาสารคามนะครับ
Battle คู่ที่สองเต้ยปะทะภพในเพลงส่งข่าวสาวเลย
อ่ะพบเลยนะครับส่งข่าวสาวเลย
ลมพัดตึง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 กำหูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำละคำที่ไพ่เอ่ยว่าบอกเคยสิคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่ไอ้จะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟนใจหนุ่มขอนแก่นภาวะภวัง
ลมพัดต่อใบตองบ้านอายไหวสัน คลายเหมือนแจ่มจันทร์มาทวงคำมั่นว่าอย่าลืมความหลัง สิลืมน้องได้จังใดหูบ่หัวใจให้เป็นบ้าคลาง หนาวกายไอายพอประทังแต่ไกลรอยช้างบ่หนาวหัวใจ
น้ำหมอกย้อยกำฝ่ายของเมืองเลยหนาวก็เฉยพอได้อายทนได้
หนาวกายอายถึงบ่มีผ้าห่มพอได้นอนแนบข้าง ทางอายก็อยู่เป็น
น้ำตา อายย้อยไหลเป็นย้อยย้อยยับยางบ่มีพายแนบข้างทางอายก็แห้งหนาว
ลมพัดตึงตึง ตึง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 กำโพกระดึงเหตุเมืองเลยขอวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยว่าใจผู้บ่าว ยังคิดถึงอยู่ลำลำบอกเคยใจดำสิไกลจากสาว
อายเก็บเงินจากเราสิไปมันสาวที่เมืองเลย
นึกว่าจะฉีกขาผมตกใจเห็นซุดลงไป
โอ้โหใช้ได้
แล้วแต่กรรมการแล้วครับชอบแบบไหน
เชียร์เต็มเหนียวเลยนะอันนี้ มหาสารคามเร นครนายก ยกครับ มหาสารคามครับ
สี่หนึ่งครับสี่หนึ่ง
คุยเลือกยากมากเลยค่ะเพราะว่าพบหนูก็รัก
โอ้
แต่เต้ยเต้นดีมากค่ะ
แถวที่เต้นดีกว่า
ตอนจังหวะตึงตึงตึงอืมโอเคได้อยู่
เสียงร้อง ท่าเต้นลีลาต่างๆนั้นใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ว่าเต้ยนั้นออกแนวโคโยตี้อ่ามีมีใช่ไหมโคโยตี้บอย ส่วนภพนั้นออกลีลากวนๆร้องก็เต้นได้ไม่ร้องก็เต้นได้นะครับแล้วก็เต้นไม่ต้องขยับแรงมาก
ลีลาอาจจะไม่ค่อยเจนจัดแต่ว่าความหล่อน้องภพชัดเจนมากเลย เสียงเสียงเป็นพระเอกหมอลำได้เลย
ภพนี่ยืนเนี่ยหล่อ ยิ่งร้องยิ่งหล่อโดยเฉพาะท่าดึดดึดดึดแล้วมีสไลด์ดึดด้วย ดึดดึดดึด ดึด เสียง
เก่งว่างั้น
เต้นเก่งร้องก็ดีคุมร้องได้ดีด้วยเยี่ยมมาก
เออเต้นเก่งแล้วคุมร้องได้นี่ผมว่าสำคัญนะ
เต้ยเนี่ยร้องก็ชัดเจนนะครับเต้นก็สนุกสีหน้าก็สนุกคือเขามีความสนุก แต่ว่าความเป็นพระเอกดูแพงนะฮะ พบดีกว่าตรงนั้นไม่ใช่หน้าตานะฮะลายเต้นสวยกว่าแล้วเขาก็ขยับไม่เยอะลีลามันก็เลยดูเหมือนกับว่าถ้าเป็นมวยเขาเรียกว่า คุมภาพได้
เนี่ยเหมือนพี่แอดสมัยก่อนเป็นนักมวยโอ้โหคุมลุกดีมากเลย หมัดไม่มีตกเลยนะ
ปัง ปัง ปัง
เป็น เป็น โอ้โหพี่พอสวัสดนวมทิ้งโอ้ เอาจริงนี่ว่ะ
โอเคนะ
อีกสิบคะแนนเป็นของมหาสารคามครับ สิบห้าคะแนนสีหน้าของน้องฟาง
น้องฟาง
ออกอาการ
อย่าเพิ่งออกอาการลูกเอ้ยเก็บอาการไว้ก่อน
ออกเป็นพี่แอด
ดูพี่แอดไว้ก่อนโอเคเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูนะฮะโอเอหรือฟางใครจะอยู่ใครจะไป
แน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
สิบห้าคะแนนนั้นหวั่นใจมากแต่ว่าก็ถือว่าน้องฟางทำได้สุดยอด
ถ้าเป็นนักวิ่งก็คงต้องตัดสินกันด้วยภาพถ่ายยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ
แลกหมัดกันมันมากค่ะพี่เนี่ยถ้ารวยจะควักเงินล้านให้น้องทั้งคู่เลยนะคะ
เก่งมาก
มาถึงช่วงจับชิ้นส่วนกับ iMobile มอบโชคทองทุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทสัปดาห์ละยี่สิบรางวัลนานถึงสิบห้าสัปดาห์แจกจริงรวมสามร้อยเส้น และสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทจำนวนยี่สิบรางวัลในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นใครเรามาติดตามกันเลยครับ และตอนนี้รายชื่อผู้โชคดีปรากฏอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับ อยากร่วมสนุกแบบนี้ง่ายมากครับเพียงคุณพิมพ์ข้อความคำว่า ไอ เอ็ม นะครับแล้วตามด้วยหมายเลข อี เอ็ม ไอ โทรศัพท์ทั้งหมด สิบห้า หลัก ซึ่งดูได้จากบนกล่องสินค้า แล้วก็ส่งมาที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้โชคทองจาก iMobile
สนับสนุนโดยสมาร์ทโฟนจาก iMobile ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส ห้างแว่นท็อปเจริญ ลอรีเอ Soft and Safe น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน